สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อาจจะไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกให้เพื่อนๆดูกันเนาะวันนี้ก็เลยมีของจะมา เรียกอะไรฆ่าเวลากันหน่อยนะ ก็คือเป็นตัวนี้นี่เจ้านี้ นะครับ MS06S นะครับ หรือว่าแซกแดงเราได้เองนะครับ อันนี้เป็นงานของ Robot Spirit นะครับ เป็นงานสำเร็จนะ ของบันไดนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นงานสำเร็จนะครับ เป็นแซกแดงตัวนี้นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวใสเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นละ มันเป็นอนิเมะเวอร์ชันนะครับ แต่ว่าเป็น clear color นี่เป็น clear color นะครับ ตัวนี้ในกล่องนี้นี่น่าจะมีขายเฉพาะในงานกันดั้มด็อกนะฮะ เป็นตัวพิเศษนะครับที่ขายในกันดั้มด็อกเท่านั้นเนาะเดี๋ยวนี้ก็เลย เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเขาพิเศษยังไงนะ ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ ก็ในกล่องนะครับจะมีนี้เลย คู่มือ การเล่นนะครับ ก็ เล่นอะไรได้บ้างขยับถอดหัวได้เพื่อเปลี่ยนหมุนตาเนาะ อันนี้เขาขยับไหล่ข้างหน้าหลังได้นะครับ หัวขึ้นลงได้อ๋อมีจอยหัวแบบนี้ด้วย นี่หัวเขายืดได้นะครับเพื่อทำไงหงายหน้าได้นะ แล้วก็เปิดทำยกเอาตรงขา เบ้าขายื่นลงมานะ เพื่อยกขามาด้านหน้าได้เยอะๆนะครับ แล้วก็มีจุดด้านหลังเสียบปืนเสียบอาวุธได้นะ กาบาซูก้าหมุนได้ ติดข้างหลังได้ติดด้านข้างได้ ถือปืนใส่ตลับ อาวุธประมาณนี้มีเอฟเฟกต์ไอพ่นไว้ให้เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่า นี่ งานดูงานตัวจริงกันเลยเนาะ จริงงานญี่ปุ่นตรงนี้เขาดีอย่างนะเพราะถึงตรงนี้เขาจะไม่ใช้สกอตเทปนะเพราะว่าตัวพลาสติกมันจะมี ตัวล็อกของมันอยู่นะครับ เขาไม่จำเป็นต้องใช้สกอตเทปนะแต่ถ้าเป็นพวกงานจีนเนี่ย พอพวกแปะไอ้ตรงนี้เขาจะมีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ต้องใช้เลยมันจะมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่นะ ดูงานกันหน่อยนี่ สวยงามนะครับมาดูเลย นี่เป็นตัวใสนะตัวใสเหนียว เห็นไหม นี่ อันนี้คืองานสำเร็จนะครับ ตัว สัดส่วนก็คือสูงเท่า พวก HG 144 นะครับ งานนี้ นะครับ อาวุธก็อาวุธใสเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมปืนก็ใส นะปืนก็เป็นตัวใสเหมือนกัน อาวุธเป็นตัวใสหมดเลย เก็บไงนะ อ๋อผิดด้าน <laughs> นี่ บาซูก้าก็ใสเห็นไหม อุ้ย บาซูก้าก็ใสนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกัน นะครับ นี่คือในส่วนของ เจ้า HG ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูที่เขาทำอะไรได้บ้างอย่างที่บอก อ๋อ นี่จุดหมุนของตัวโล่นะครับ ก็จะมีจุดหมุนเยอะนะ สวยนะเนี่ย แขนก็ ยกได้นะครับ สิขยับติดขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกขึ้นได้สุดนะครับ แขนขึ้นได้สุดนี้เลย นี่ พออ๋อมีตัวตรงนี้เขาขยับได้นิดหน่อยด้วยนะ ช่วงตัวนี้สามารถเนี่ยเห็นไหม มันสามารถขยับแขนมาด้านหน้าได้เยอะนะ เอี้ยวมาข้างหน้าได้เยอะนะครับ ทั้งสองข้างนะ โลตรงนี้ก็หมุนได้หมดนะครับนี่จุดมีจุดหมุนเยอะนะเห็นไหม แล้วก็ในส่วนข้อมือก็ปกตินะ จริงๆจะบอกว่าจุดเคลื่อนไหวมันก็เหมือน HG รุ่นใหม่เลยอ๋อไม่เหมือน ข้อมือเขามีขยับได้ หลายสเต็ปเว้ย มันมีจุดหมุนเพิ่มตรงนี้อีกจุดนึงนะ ตรงเนี้ยตรงข้อมือเนี่ย แล้วก็ตัวก็ก้มเงยได้นะครับ ก้มโอ้ก้มได้เยอะก้มได้เยอะนี่ก้มได้แค่นี้ก้มได้ขนาดนี้เลยนะเห็นไหม ก้มได้ขนาดนี้ เขามี2 step นะครับตัวเป็น2ชั้นนะครับเป็นเอว2ข้อ นะครับ ต้องขยับดีๆไม่งั้นมันจะขบกันนะเนี่ย แล้วก็หัว ตรง ไหล่ตรงนี้นี่ อันนี้แค่หมุนได้เฉยๆนะ แล้วก็เป็นหัวตัวนี้ นี่หัวตัวนี้ที่ยกได้เห็นไหม หัวเขายกเขาขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะ แล้วก็เงยนี่ที่เขาบอกเนาะ เงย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  อ๋อเงยนี่เห็นไหมมีคอตรงนี้ ทำให้เงยได้เยอะนะฮะ อ๋อหัวตัวนี้ขยับได้เยอะกว่านะอย่างนี้จุดขยับดีกว่า HG เยอะนะฮะ แล้วก็กระโปรง เปิดได้เพื่อยกขาเนาะ อ๋อ ขามันจะมียกงี้ได้ใช่ไหม ยกงี้ได้แล้วก็มีทีคือเตะขามาข้างหน้าดิเขาสามารถมันจะมีเบ้านี้อีกอันนึงเห็นไหม จะสามารถ ขยับขาเพื่อให้ยกมาข้างหน้าได้มากขึ้นนะ นี่เพื่อต่ำเตะสูงนี้ได้ เห็นไหม ถ้าไม่งั้นมันจะขยับได้แค่นี้ปกติมันจะได้แค่นี้ใช่ไหม พอมาขยับมาข้างหน้าดิก็เลยเตะสูงได้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นยางนะฮะ ตรงนี้เป็นยาง แล้วก็นี่งอได้สุดอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ ข้อเท้าก็หักได้2 step เนาะ นี่มีปลายเท้าด้วย ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น ball joint เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำท่าคุกเข่าได้แน่นอน อันนี้ไม่ต้องกลัว นะครับ นี่เพราะมันยกขาสูงได้อย่างนี้เลย คุกเข่าเรียกว่าคุกเข่าแบบนี้เลยนะเห็นไหม คุกเข่าสวยเลยเพราะมันยกขาได้สูงกว่า HG ปกตินะฮะ ก็คือทำท่า คุกเข่าแล้วก็ก้มมา หยิบของได้เลย หรือว่าจะเรียกว่าท่า superhero landing ก็ได้ นี่ แล้วมันก็สามารถแงนหน้าขึ้นไปได้ด้วย <laughs> นี่ทำเป็น superhero landing ได้นะครับ ก็เรียกว่าจุดขยับค่อนข้างเยอะนะสำหรับเจ้าแซกงานสำเร็จตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมผมว่าขยับสวยนะขยับค่อนข้างสวยเลย จริงๆลาย Robot Spirit นี่ น่าเล่นนะผมว่า ส่วนตัวนี่เพิ่งเคยจับงาน Robot Spirit ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ก็เรียกว่า ดีกว่าที่คาดเยอะ ตอนแรกคิดว่าโอ้โหตัวมันตั้ง 1,000-2,000 เนี่ยมันจะพิเศษกว่า พวก144 HG สักแค่ไหนกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ ต่างกันเยอะมากนะ แต่พอลองเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ ต่างกันพอสมควรนะสำหรับเจ้า Robot Spirit ตัวนี้นะ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมเอาเทียบ HG ให้ดูดีกว่า ครับอันนี้ก็เป็นเทียบส่วนสูงนะกับกันพาที่เป็น HG นะฮะ นี่ก็เห็นไหมจะบอกว่าสัดส่วนเดียวกันเลย กับ144นะที่เป็นกันพานะฮะ ก็เฮ้ย ต้องสู้กันซะหน่อยแล้วเซตนี้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะที่เขาให้เล่นได้นะคือเขาบอกว่ามันสามารถ เปิดหัวได้เห็นไหม อุ้ย เปิดหัวได้นะครับอันนี้ถอดหัวออกมานะแล้วก็ สามารถหมุนตาได้นี่ข้างหน้าเขาจะมีเดือยตรงนี้ สามารถให้ตามันกรอกได้นะหันซ้ายขวา อย่างเงี้ยเพื่อให้เราสามารถ นี่โพสท่าอย่างนี้ได้ เห็นไหม เป็นตาเหล่ เป็นว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เห็นไหม เย่ เขาสามารถทำตาเหล่ได้ แต่ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะไม่มีตาเลย <laughs> ก็เป็น ลูกเล่นของพวกตระกูลตาเดียวนะครับ ของพวก SD พวก HG ก็ทำได้นะ ไอ้ที่เล่นแบบนี้นะ ไม่รู้บางคนซื้อมาอาจจะไม่รู้นะ ก็มันสามารถทำได้ทุกตัวนะ ที่เป็นพวกตระกูลตาเดียวนะครับ ของเผ่าซีออนนะครับไอ้ของ ซีออนนะ สามารถหมุนตาได้หมดนะ ประมาณนี้ นะครับ ห้องโดยห้องคนขับเปิดได้ไหมไม่มี อันนี้ไม่มีห้องนะ แต่พวกสายพวกนี้เป็นยางหมดนะ พวกนี้เป็นยางหมดนะ ก็ detail ก็สวยงามนะครับ ข้างหลังมีเขียนละ ไชน่า <laughs> แต่ก็อย่างนี้แหละก็ผลิตเมืองจีนนะเดี๋ยวนี้ ตรงนี้ก็เปิดเสียบบูทได้นะครับ สามารถเสียบบาซูก้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ ตัว งาน robot นะครับสปิริตของ แซกนะครับ Limited Edition Gundam Dog Thailand นะครับ ใครดูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัทหมีด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมา คุยกัน เดี๋ยวใครอย่าลืมกดติดตามให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ